มีคนบอกว่าถ้าหมูแพงไก่แพงก็ให้ไปกินไข่ โอเค number one ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำเมนู นักเก็ตไข่ย้ำนะคะ นักเก็ตไข่ไม่ใช่นักเก็ตไก่ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ฮะ ถ้าไข่แพงเหรอ เลี้ยงไก่สิจ๊ะ
นำไข่ไก่มา 4 ฟอง ใช้ไข่ไก่เบอร์อะไรก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ เสร็จแล้วใส่ซอสปรุงรสลงไป 1 ช้อนชา ตีตีตีเหมือนทำไข่เจียวปกติเลยค่ะ นำน้ำมันพืชใส่กระทะแล้วตั้งไฟจนกระทั่งร้อน จากนั้นเทไข่ลงไป ทอดจนกระทั่งสุกดีทั้งสองด้าน ตักไข่ที่ทอดแล้วขึ้นมาแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งคลายร้อน นำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ หั่นเสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำแป้งทอดกรอบ UFM มา 75 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวงกับ 1 ช้อนโต๊ะ ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าไปปรับปริมาณน้ำกันเอาเองนะ ใส่น้ำลงไป 150 ml เพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ความข้นของแป้งที่ต้องการ คนผสมแป้งกับน้ำให้เข้ากัน นำแป้งทอดกรอบ UFM มาอีก 160 กรัม ส่วนนี้เราจะไม่ผสมกับน้ำค่ะ ไม่ต้องชั่งทั้งหมด 160 กรัมก็ได้นะคะ แบ่งมาทีละนิด ถ้าหมดแล้วก็ค่อยเติม เตรียมแป้งผสมน้ำมาวางไว้ใกล้ๆกันแบบนี้ด้วยนะคะ นำไข่เจียวที่หั่นไว้แล้วมาคลุกกับแป้งแห้งให้ทั่ว สะบัดสะบัดเอาแป้งส่วนเกินออก แล้วก็จุ่มลงไปในแป้งที่ผสมน้ำ นำกลับไปคลุกกับแป้งแห้งอีก1ครั้ง สะบัดสะบัดเอาแป้งส่วนเกินออก เมื่อได้แบบนี้นำไปทอดได้เลยค่ะ ขอบอกไว้นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครหั่นไข่เจียวเล็กกว่านี้จะต้องใช้แป้งแห้งและแป้งเปียกมากกว่าป้านะจ๊ะ นำน้ำมันใส่กระทะเตรียมทอดค่ะ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วน้ำมันไม่ต้องใส่ทีเดียวเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าพอทอดแล้วเนี่ย น้ำมันค่อนข้างดำมากเลยค่ะ เสียดายน้ำมัน น้ำมันแพงกว่าไข่เยอะเลย เมื่อเอาน้ำมันใส่กระทะเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันร้อนนะคะ ลองเอาตะเกียบไม้จิ้มดูค่ะ ถ้ามีฟองอากาศปุดปุดปุดขึ้นมาที่ปลายตะเกียบแบบนี้ก็คือร้อนแล้วใช้ได้ จับไข่ที่ชุบแป้งแล้วลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบดีทั้งชิ้น เมื่อกรอบแล้วตักขึ้น สะบัดสะบัดนิดนึงให้สะเด็ดน้ำมัน นำไปพักผึ่งบนตะแกรงแล้วก็กินได้เลยค่ะ วิธีการกินนะคะ สามารถนำไปจิ้มซอสพริก ซอสมะเขือเทศ หรือน้ำจิ้มไก่ก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบ หรืออีกวิธีหนึ่งนำมาใส่กับผงเขย่าก็ได้ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ผงเขย่าคืออะไรก็คือรูปมุมบนซ้ายนะคะ เป็นผงรสชาติต่างๆ ตลาดบางร้านมีขาย ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขาย แมคโครมีขาย แต่ว่าอาจจะต่างยี่ห้อต่างรสกันนะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วกินได้ก็อร่อยไปอีกแบบ ป้าชอบมากเลยนะแบบเนี้ย อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ความผิดพลาดของตัวเองให้ดูนะคะ ตามปกติเนี่ยเวลาน้ำมันมันดำป้าจะเอาข้าวสวยมาทอดในน้ำมัน เพื่อที่จะเอาตะกอนดำๆออกจากน้ำมันน่ะนะคะ ซึ่งรอบนี้ลืมไปว่าเป็นน้ำมันเก่าที่ป้าใช้ทอดไข่เจียวมาด้วย ฟองมันเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ พอใส่ข้าวสวยลงไป ภาพหลังจากนี้นะคะ ก็คือน้ำมันไหลเจิ่งนองเต็มพื้น ทั้งล้างทั้งขัดเหนื่อยมากแม่ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบค่ะ ไข่ไก่ 16 บาท ซอสปรุงรส 1 บาท แป้งทอดกรอบ 10 บาท 34 สตางค์ น้ำ 1 บาท น้ำมันพืช 35 บาท เพราะว่ามันหกแทบจะหมดกระทะเลยนะคะ ถ้าคิดตามนี้ต้นทุนจะอยู่ที่ 63 บาท 34 สตางค์ ถามว่าทำได้เยอะไหมก็ได้เท่าที่เห็นในรูปเลยจ้า ที่คิดให้อันนี้ยังไม่รวมค่าผงเขย่าค่าแก๊สค่านู่นนี่นั่นค่าจีปาถานะจ๊ะ และเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ